สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อพี่น้องสุขุสุคน มาพบมาพอกันอีกคือเก่าแล้วพี่น้องพ่อถินชาวสวนคนเลี้ยงหมา ตอนแรงยามกะแรงแดดอ่อนๆพ่อถินเขามาฮอบักธิดาพี่น้อง เขามาฮอยามมาแรงเพราะว่ามันกลางเว้นมันก็แดดร้อนเทิงพ่อถินก็บ่ค่อยมีเวลาหลาย เวียกช่วงนี้มันงานหลาย เพิ่งเอารถเขามาไถหล่องในหล่อง หญ้ามันหลาย ห่อ ช่วงนี้ห่อกระดาษอยู่พี่น้อง ไล่ห่อกระดาษก่อน เพราะว่าห่อถุงไว้ถิ่มไว้หลายมือแล้ว ถิ่มไว้หลายแล้ว มันห่อบ่ทัน งานก็หลายช่วงนี้เวียกหลาย อากาศก็แห้งแล้ง บักสีดาก็เหี่ยวเบิดแล้วเด้พี่น้อง สีดาก็เหี่ยว มัน แห้งมันแล้งคักหลาย ฝนก็บ่ตกจักเทีย ตั้งแต่ต้นเดือนมาบ่ตกจักเทียพี่น้องเอ้ย ตกมาพอลิ่นลิ่น สองมือซะได้บุสองสองเทีย เหี่ยวเบิดบักสีดาก็ได้ เทคนิคเฮ็ดจังได แห้งแล้งหลายก็เป็นหายเนาะพี่น้องโอ้ย หนักใจนะอากาศ ฝนฟ้าก็บ่เป็นใจ ถ้าได้ตกก็ตกแห้งว่าซั่น ถ้าบ่ตกบ่ตกเลยเด้พี่น้องโดนเลย อากาศก็ได้ ค่ำแล้วล่ะพอแรงแล้ว สิออกจากสวนแล้วพี่น้องบัดนี้ ค่ำแล้ว เขาไปหาลูกชายก่อนมันค่ำมัน อากาศ หกโมงกว่าเลยเด้พี่น้อง ช่วงนี้ แต่ว่ามันก็สลัวสลัวอยู่ล่ะตอนแรง เสือตะเวนตกดินกับ ทุ่มพุ่นละ อากาศช่วงนี้มันอากาศหนาแรงตะเวนลงดินซะ ตะเวนตกซะ โอ้ยเหี่ยวเบิดพี่น้องเลย บักธิดาก็ติดหน่วย ถือฝนช่วงแรกๆ ติดหน่วยบักหลายเลยแต่ว่า มันนั่น แห้งมันแรงไหมพี่น้อง ห่อไว้ก็มันก็ร่วงลงหลายคือเก่า อากาศบ่เป็นใจ ค่ำแล้วพี่น้องที่เขาไปหาปีโป้กัน อากาศค่ำแล้วแรงตอนแรง ก็ชินเข้าบ้านกัน ไปหาลูกชายกัน